สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มแดนปลาดิบ หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไร จากแดนปลาดิบ KOMATSU PC สองร้อยขีดแปด เอ็ม โอ ตัวท็อปนะครับ เป็น ทีมงานธนบุรี หรือว่าทีมงานเสียเสพนะครับ เสียเสพ ใช้โอ้ เดินยากเหมือนกันพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกครับเปียก ขยายเอาดีกว่า โอเคครับ เอ็ม ซิโร่ รุ่นแปดตัวท็อป อ่า ยี่สิบตันครึ่งกับน้ำหนักปฏิบัติการ ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้าครับเครื่องหกสูบ หรือเครื่องคัมมินนั่นเอง แกะกล่องมา ประมาณสี่สิบ สี่สิบสองเดือนได้แล้วครับนะเกือบจะเกือบจะเป็นไทยแล้ว ช่วงล่างยังเต็มอยู่ครับเปรี้ยเลย ขับโดยจานมะครับบรมอาจารย์ตักหมอ ตัวท็อปก็จะมีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้มีกล้องหลัง ไบเทค แปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับ บุงกีห้าฟันอยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนะครับ ผู้มามก็เสริมแผ่นเหล็กสามแฉกพิเศษ อ่ะแกเดินไปจัดระเบียบฝน ฝนรินครับฝนรินนิดนึง ทำให้ ขุดไม่ได้ครับเพราะว่า ลื่นครับลื่น อ่ะ วัดรอบเครื่องก็ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ตามไปดูครับแกเดินไปเคลียริ่ง เคลียริ่งให้เสมอจะได้ เวลาฝนมา จะได้ ไม่ยากครับ เพราะถ้าดันนี่ ใส่จะดันไม่ไหวรถไถ เออ ฟังเสียงกระหึ่มเลยครับ ตัวนี้สวิงรอบก็รอบตัวเองอยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ดรอบต่อนาที เสียงก็สะใจมาก ปัจจุบันมีรุ่นสิบมาแล้วครับ รุ่นสิบ เดี๋ยวนี้เก่าไทยก็มีขาย เป็นซีโร่นะครับอยู่ประมาณสองล้าน ต้นๆนะครับ แล้วแต่สภาพ ล้านกว่าก็มี บรมอาจารย์ตักมอมะนะครับ เป็นคนขับ โอ้แกต้องเคลียร์ให้ เคลียร์ให้เสมอครับ ตัวนี้ปัจจุบันน่าจะประมาณ เจ็ดพัน ชั่วโมง เจ็ดแปดพันนี่แหละครับ ออกพร้อมน่าจะพร้อมๆกันกับ พี ซี เจ็ดสิบ หรือว่าเล็กพริกขี้หนู โอ้สภาพนี่ยังกิ๊กเลยครับ อ่ายี่สิบตันครึ่งนี่ก็ถือว่าน้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นสิบนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตันนะครับ เป็นสองหนึ่งศูนย์ บุงกีนะกระโดดมาหนึ่งคิว รุ่นสิบนั้นไม่ค่อยมีครับ บุรีรัมย์มีไม่กี่คัน รุ่นแปดก็มีหลายคันอยู่ครับ รถขุดจากญี่ปุ่นก็มีโคมัสึ นะครับ ว่า Made in Japan โคมัสึเป็นรถขุดสัญชาติ ญี่ปุ่นนะ <laughs> ทักทายหน่อย โคมัสึซูมิโตโมโกเบโก ประมาณนี้ครับนะสามค่ายฮิตาชิ ครับ พวก Japan คาโต้เนาะมีคาโต้ด้วย ก็ เป็นรถญี่ปุ่น แต่ว่าวันก่อนได้รู้ข้อมูลว่า ปีนี้ครับปีนี้นะ ปีปีหกสามนะ ถือว่ายอด ยอดขายอันดับหนึ่งในเมืองไทยน่าจะ โดยสรุปนี่ ถือว่า น่าจะเป็นโกเบโก้นะครับนะโกเบโก้อันดับหนึ่งนะ อ่าถ้าสรุป เป็นปีตั้งแต่มกรายันยัน กันยาเนี่ยครับนะเก้าเดือนเนี่ย น่าจะเป็นของอันดับหนึ่งนี่น่าจะโกเบโก้ครับ เอาไว้ป๋า เอาจังไหน <laughs> ลุยต่อปะ ลุยไหม <laughs> ลุยหรือไม่ลุย อ่าที่หนึ่งน่าจะเป็นโกเบโก้นะครับ ที่สองนี่น่าจะมาทั้งปีนี้นะน่าจะเป็นสมิโตโม่นะครับ สมิโตโม่มาแรงมากครับปีนี้ นะครับ ที่สามก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นซานี่ครับนะ นะ ถ้าในรอบสรุปปีหนึ่งนะ ปีหนึ่ง ในเก้าเดือนนี่ครับนะ นะครับ แต่ถ้าสามเดือนหลังนี่ซานี่นะกระโดดไปที่หนึ่งนะครับ นี่ก็เล่าสู่กันฟัง ส่วนโคมัสึแคท หล่นครับหล่นนะ หล่นอันดับนะ นะครับ หนึ่งนี่น่าจะโกเบโก้นะครับ ยอดขายระดับเก้าเดือนเนี่ยแล้วก็สปิตโมซานี่ จะมา อาจจะเป็นฮิตาชิก็ได้ครับนะ ฮิตาชิ อันดับสี่ อืม ส่วนห้าหกเจ็ดก็เรียงรายกันไปครับ ว่าเดี๋ยวนี้มีรถจาก แดนแผ่นดินใหญ่มามาเยอะครับนะมาทำตลาดเมืองไทย ทำให้คนไทยหรือว่าเซียนรถขุดนั้นมีตัวเลือกเยอะ หรือว่าจะเป็นซานี่ครับที่มามาแรงช่วงนี้ ซานี่ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับ ซันทุย อ่า ลิวกงนะครับจากจีนแล้วก็ อ่า ซูมไลออนนะซูมไลออนก็เพิ่งมาใหม่นะครับหรือจะเป็น ที่มาใหม่ๆก็มีลิปแฮครับนะลิปแฮจากเยอรมัน คาโต้จากญี่ปุ่นนี่ครับ โอ้ทำให้ตัวเลือกนี่เยอะนะครับ อนาคตรถขุดก็อาจจะราคาถูกลงอีกค่ายไหนที่ว่า พูดง่ายๆว่าขายแพง ขายแพงก็อาจจะ อาจจะอยู่ยากหน่อยครับนะ หรือว่าต้องรถดีจริงๆ ถามว่ารถขุดแต่ละค่ายนะครับหรือว่าแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อนะครับแต่ละรุ่น ก็เหมือนกันไหม นะครับ boom arm ดูลักษณะการเชื่อมก็ บุ้งกีอะไรก็คล้ายๆกันหมดครับ เฟรมก็เป็นตัว X ตัวเดิน track แปดสิบเซน roller อะไรคือกันเบิดครับ นะ ปัจจัยหลักก็น่าจะเป็น ตัวเดินปั๊มนะครับ เครื่อง เอวประมาณนี้ครับนะ ก็เอา มาเปรียบเทียบกันดู ทำให้สมัยก่อนในรถนี่แพง นะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้วนี่ที่ทำตลาดเมืองไทยก็มีแคทกับโคมัสุ ที่ว่า เป็นที่รู้จักของคนไทยครับนะโคบี มีไม่กี่ค่ายครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยโอ้ท่านนับเนี่ย นับรถขุดในโลกเราในเมืองไทยนี่ยี่สิบกว่าค่ายนะครับ เยอะมาก ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ท่านใดที่ชื่นชอบในโคมัสึก็จัดไป โคมัสึนี่สมัยก่อนใช้ ใช้เครื่องโคมัสึนะครับ แต่หลังจากมารุ่นหกรุ่นเจ็ดรุ่นแปดรุ่นสิบนี่ มาใช้คัมมินนะครับ ใช้คัมมิน เป็นลูกลูกรุ่นรุ่นนะเครื่องรุ่นรุ่นแล้วก่อน ทีนี้คัมมินนี่ มันไม่ใช่คัมมิน Japan นะครับ จริงๆถ้าสมัยถ้ารุ่นห้านี่ใช้โคมัสึนะครับ อะไร หก ดี หก ดี เก้าห้า นะ สี่ ดี เก้าห้า ร้อยยี่ ตัวนั้นอึดเด้ออึดทนแล้วก็ประหยัดนะครับ แต่อยู่ๆเขาก็มาเปลี่ยนเครื่องอะไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเกิดจาก หลายๆปัจจัยนะครับ อาจจะสร้างเครื่องมาก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่า อาจจะไม่คุ้มกันก็เลยต้องใช้เครื่องตัวอื่น แต่ปัจจุบันก็ยังตีเป็นตีตราเป็นโคมัสุนะครับโคมัสุ รถขุดที่ใช้เครื่องคอมมินนี่ก็มีเยอะเหมือนกันครับ มีคอมมินอังกฤษ คอมมินอเมริกาคอมมินจีน ก็จะโคมัสึนี่ก็ใช้ครับนะ แล้วก็ อ่า ฮุนไดก็ใช้นะครับอ่า ลิฟแฮลิฟแฮก็ใช้คัมมินนะครับคัมมินอังกฤษ นะ เจ ซี บี ก็ใช้คัมมินนะครับ และมีมีอิซูซุด้วยก็ เยอะเหมือนกัน หลิวกงก็ใช้คัมมินครับ ทีนี้ทำไมคัมมินนี่คนไทย เออ คือคนไทยคนไทยชอบเครื่องญี่ปุ่นนะครับนะตลาดตลาดไทย ชอบ Made in Japan นะครับเป็นหลัก นี่ก็เล่าสู่กันฟังนะครับไม่มีอะไร <laughs> อ่ะ แกก็จะเคลียร์ให้มันสวยงามครับนี่ ดูครับผม โคตรจามจุรีเยอะมากเลย สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบด้วยโคมัสึ พี ซี สองร้อยแปด เอ็ม โอ ตัวท็อป สนใจก็บางกอกโคมัสุเซลครับหรือว่าแบงคอกนะครับ โคมัสุเซล จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ